สวัสดีโซเชียลแคมนี่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่าลักเหนียวไก่ ก็คือแบบว่าเรื่องมีแบบว่า คือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหม เหนียวไก่นั่น กูซื้อ 30 เออ กูเดินเข้าเซเว่น กูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ ถึงกูเดินเข้าในเซเว่น เดินเข้าแป๊บเดียวนี่ กูไปออนไลน์ใช่ไหม ถึงพอกูมาดูอีกที แม่เหนียวไก่หาย มึงว่าขี้ลัก มึงว่าคนลัก หรือว่าหมาคาบ หรือแมวกิน มึงคิดดูเอาเองไอ้แม่ มันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอ 30 บาทนี่ ยังไม่มีปัญญา ยังมาลักของคนอื่น เย็ดแม่ กูเจ็บใจหนักนี่จริง กูไม่รู้จะอธิบายยังไงจริง ก็ฝากบอกคนที่ว่าลักเหนียวไก่ด้วยนะว่า เย็ดแม่ อย่าให้กูรู้นะว่ามึงลัก เย็ดแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่ มึงจำเอาไว้ เย็ดแม่ จริง เย็ดแม่ กูเครียดหนักนี่จริง เหนียวไก่หาย เย็ดแม่ แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งสบายใจที่บ้านนี่ เย็ดแม่ กลับถูกลัก คิดดูเหนียวไก่มันยังลัก คุณคิดดูเอาเองนะ จริง ไอ้ห่า จริง เครียดเลยนี่จริง ซื้อตั้งสองชิ้นอยู่บ้าแล้ว ป่านนี้นั่งกินหลอยบายใจไปแล้วเลย เย็ดแม่ ขอให้ไก่ติดคอตาย เย็ดแม่ ใครกิน เย็ดแม่ จริง กูซิมหนักจริง เหนียวไก่ยังลัก คิดดู ร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อ ยอมมาลักเหนียวไก่กู เย็ดแม่ อุบาทว์คน เออ ไปแล้วเนาะ ฝันดีทุกคน ไม่เป็นไร ตังค์กูเยอะ กูซื้อใหม่ได้ กูซื้อมาแล้ว ไม่ต้องห่วง เย็ดแม่ ถ้าวันหลัง ถ้าไม่มีปัญญา ถ้าอีกินจริงๆ บอกกูนี่ กูซื้อให้ เย็ดแม่ นี่มาลักของกู เจ็บใจหนัก เย็ดแม่ เบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึก เย็ดแม่ จริง ไม่อยากอีโม้ ไปเนาะ บ๊ายบาย ฝันดี